ขอบคุณที่เราได้ใช้เวลาปัจจุบันมาทำสมาธิด้วยกันนะครับ ทำสมาธิก่อนนอน ขอบคุณเพียงความสงบ เพราะความสงบคือความสุขที่แท้จริง
วิธีในการที่จะภาวนาไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยพระองค์ให้ใช้การงานเป็นฐานที่ตั้งได้ ก็คือให้ตั้งใจทำงานนั่นเองให้ใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับการทำงาน นั้นถ้าคนเรามีใจจดจ่ออยู่กับการทำงานเนี่ยงานทางโลกก็จะดี งานทางธรรมก็จะได้ด้วย งานทางธรรมได้ก็คือขณะที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกไปปรุงแต่งเรื่องอื่นนอกจากการทำงานนั่นคือจิตกำลังไปสร้างภพคือกำลังฟุ้งซ่านออกไป ก็ให้โยมละความเพลิน ดึงจิตกลับมาที่งาน ใจก็จะจดจ่ออยู่กับงานหรือเรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการทำงาน สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น จิตคนเราจะมั่นอยู่กับการทำงานได้อย่างไรก็คือจะต้องมีสติการระลึกได้กลับมา สติการระลึกได้กลับมาเนี่ยจะมีได้อย่างไรก็ต้องมาฝึกการรู้ลมหายใจเข้าออก มาฝึกสมาธิ ฝึกกายคตาสติการตั้งจิตอยู่กับกายถึงต้องมีการทำสมาธิ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพื่ออะไรเพื่อฝึกความตั้งมั่นของจิต จิตโยมจะทำอะไรก็ตามเนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเรื่อง โยมจะเล่นกีฬาก็ต้องใช้สมาธิจะตีกอล์ฟก็ต้องนิ่งจิตต้องนิ่ง จะนิ่งยังไงในเมื่อจิตมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาถ้าโยมไม่ได้ฝึก นั้นการทำงานของมนุษย์จึงมีข้อผิดพลาดเพราะใจมันไม่อยู่กับปัจจุบัน แค่โยมเดินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนี่ยใจไปไหนแล้วก็ไม่รู้เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่ตลอดเวลาเลย นั้นพระศาสดาจึงให้คนเราเนี่ยฝึกสมาธิคือความตั้งใจมั่น ทีนี้ในเมื่อเรายังไม่มีเวลาที่จะนั่งสมาธินานมากนักหรือว่ามีเวลาอยู่นั่งสมาธิที่บ้านสัก 10-15 นาที อยากจะทำสมาธิระหว่างการทำงานทำอย่างไร พระเจ้าบอกให้ใช้สติอธิษฐานการงานตั้งใจทำงานแค่นั้นเอง ขณะที่โยมทำงานไปเนี่ยใจเคลื่อนไปแล้วไปเห็นเพื่อนนั่งจับกลุ่มสนทนากัน ความอยากเกิดขึ้นแล้ว อยากจะไปสนทนาเขาด้วยดึงจิตกลับมา เห็นอีกวงหนึ่งตั้งกลุ่มนั่งกินกาแฟกันจะไปแล้วไม่เอาดึงจิตกลับมา ทำงานของเราต่อเนี่ยแค่ตั้งใจทำงานเนี่ยโยมงานเสร็จ แล้วก็ละเอียดละออด้วย บางทีเราไม่ค่อยสังเกตว่าแม้ขณะที่เราร่างหนังสือสักหน้าหนึ่งเนี่ยใจมันไปคิดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ถ้าจิตโยมฟุ้งซ่านเนี่ย หนังสือหน้าเดียวโยมก็ร่างไม่จบ แต่ถ้าจิตโยมเนี่ยตั้งมั่นเนี่ยแป๊บเดียวร่างปั๊บปั๊บเสร็จจบละเอียดละออด้วยเพราะใจตั้งมั่นสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในงานทุกเรื่อง นั้นงานทุกเรื่องใช้สมาธิอยู่แล้ว เพียงแต่ใครจะมีสมาธิดีไม่ดีเท่านั้น สมาธิเกิดจากสติการระลึกได้ สติคือการระลึกได้จิตที่กำลังเพลินกับอารมณ์ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยระลึกได้กลับมาที่กาย นี่เรียกว่าสติ เมื่อสติระลึกได้กลับมาจะเกิดสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่กับกาย และถ้าโยมสามารถทำความรู้ตัวอยู่กับกายให้ต่อเนื่องยาวนานได้เรียกว่ามีสมาธิ คือใจตั้งมั่นอยู่กับที่ที่เดียวได้นานๆเรียกสมาธิ นั้นสติระลึกได้กลับมา มีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้และทำความรู้ตัวให้ต่อเนื่องยาวนานอยู่ตรงนี้เรียกสมาธิ เข้าใจไหม นั่นก็ตรงนี้คือลักษณะของสติอธิษฐานการงาน กวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้าน ล้างจานอยู่รู้ว่าล้างจานเดินรู้ว่าเดิน ทำกิจการงานใดๆก็รู้กิจการงานนั้นๆไม่ใช่ล้างจานอยู่ใจไปคิดเรื่องอะไรกัน จานหล่นแตกได้นะ อย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็จะมีอย่างเงี้ยพนักงานจะเผลอเคยชินทำอ่ะ ขณะที่ไปกดปุ่มโน้นปุ่มนี้ใจไปคิดอะไรไม่รู้กดผิดอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นอันตรายถึงชีวิตตัวเองก็มี ไฟดับไปค่อนประเทศก็มีนะก็วุ่นวายไปกันหมดเลยเพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นั้นสติให้อยู่ปัจจุบันเนี่ยสำคัญมาก บางทีเรามองข้ามฝึกคนยังไม่ต้องฝึกอะไรมากฝึกให้เขาทำสมาธิ ฝึกสติการระลึกได้ นั่งเงียบๆสัก5 นาที10 นาทีโอ้โหนี่ได้ประโยชน์มหาศาล พระศาสดายังบอกว่าแค่เรามีสติอยู่กับลมหายใจชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ พระองค์ก็สรรเสริญและชมแล้ว ว่าจิตโยมเนี่ยคิดฟุ้งอยู่ตลอดเวลา พระองค์จึงบอกว่าถ้าภิกษุเนี่ยเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ แค่เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดี นั้นถ้าเรายิ่งทำมากจิตจะยิ่งตั้งมั่นมาก จิตยิ่งตั้งมั่นมากเนี่ยจะเป็นจิตที่มีกำลังด้วย พระศาสดาจะเปรียบเหมือนน้ำที่ไหลลงจากภูเขา จะเป็นน้ำที่มีกำลังมากถ้ามันไม่ถูกไหลไปตามซอกซอยซ้ายขวา เพราะฉะนั้นในซอกซอยซ้ายขวาเนี่ยพระองค์เรียกนิวรณ์ห้ามันคือตัวอกุศล ที่จะทำให้จิตเราเนี่ยไม่ตั้งมั่น นั้นนิวรณ์ห้าจึงเป็นอุปสรรคขวางกั้นความเจริญของจิต ทำให้จิตเนี่ยถอยปัญญาไม่เกิดปัญญา นิวรณ์ห้าคืออะไรกามฉันทะความคิดไปในทางกามคือยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส พยาบาทพวกคิดในทางพยาบาทเบียดเบียนถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลนี่ห้าอาการจิตนี้เป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตเกิดปัญญาหรือจิตถอยกำลังนะเป็นเหตุให้จิตถอยกำลัง นั้นด้วยความรู้ของพระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตเก่งที่สุดในโลกเรื่องอาการของจิตมนุษย์รู้ทั่วโลกธาตุ นั้นพระองค์ก็บัญญัติเรื่องต่างๆเอาไว้ นั้นความรู้เนี่ยที่เรารับฟังมาในชีวิตเนี่ย ถามว่าเป็นความรู้จากการบัญญัติของใคร ทุกคนก็บัญญัติกันขึ้นมาทั้งนั้นแต่บัญญัติของใครที่เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา เราถึงกลับเข้ามาสู่พุทธวจนะว่าพุทธวจนะคือคำที่ออกจากปากพระศาสดานั้นคือมาตรฐานที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเป็นสัจจะความจริงตลอดกาล นั้นถึงปูพื้นฐานให้พวกเรารู้ว่าคำพระเจ้าจริงๆเนี่ยมาจากไหน มีที่มาที่ไปไม่ใช่ลอยๆมาจากอากาศหรือใครก็ไม่รู้พูด นั้นถอยหลักฐานไปจากพระไตรปิฎกในปัจจุบันของมหามกุฏมหาจุฬา ได้มาจากบาลีสยามรัฐที่ร5ทำร5เอามาจากของร1ร1เอามาจากยุคทวาราวดี ทวาราวดีเอามาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราช นั้นระดับเจ้าแผ่นดินมีการเก็บข้อมูลไว้หมด ผู้นำประเทศที่มีสัมมาทิฏฐิก็เก็บข้อมูลภูมิปัญญาของโลกเอาไว้ว่าคนที่มีภูมิปัญญามากที่สุดที่ยืนยันว่าเป็นสัพพัญญูแล้วก็บัญญัติต่างๆบอกสอนทุกอย่างไว้หมดและก็ท้าทายให้ตรวจสอบได้ว่าทุกอย่างที่ท่านพูดไว้เนี่ยตรวจได้ เหมือนเราตรวจทฤษฎีไอน์สไตน์ใช่ไหม ไอน์สไตน์คิดทฤษฎีไว้เต็มเลยณวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังเก็บทฤษฎีไอน์สไตน์มาทำไม่หมดเลย ใช่ไหม นั้นแต่ก่อนเราก็อาจจะไม่เชื่อว่าไอน์สไตน์มีความรู้มากแต่พอมีคนมาทดสอบทฤษฎีของเขาแล้วนำทฤษฎีเขามาสามารถนำออกมาเป็นผลได้ ทุกคนก็รู้ว่าเอ้ยไอน์สไตน์เก่ง แล้วก็เริ่มสนใจทฤษฎีของเขา ก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็บัญญัติความจริงออกมา มันอยู่ที่เราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหรือเปล่า เช่นว่าความจริงที่พระเจ้าบัญญัติออกมาเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครในโลกพูดเรื่องนี้ก็คือเรื่องปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นอาการของมนุษย์อาการจิตของมนุษย์ ว่าจิตมนุษย์เนี่ยจะเดินมายังไงซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจได้ เหมือนโยมไปเดินห้าง ทำไมอยากซื้อเสื้อตัวนี้ไม่อยากซื้อเสื้อตัวอื่นซึ่งเสื้อมีต้องหลายร้อยตัวแหมอยากได้ตัวนี้ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของความอยากได้เสื้อตัวนี้ มีใครสามารถมองย้อนเข้าไปในจิตตัวเองว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดความอยากตรงนี้ขึ้นมา พระพุทธเจ้าบอกว่าความพอใจ โยมต้องพอใจก่อนความอยากจะตามมา แล้วก่อนพอใจเกิดอะไรเกิดพระเจ้าบอกต้องมีผัสสะ ต้องมีตาไปเห็นเสื้อต้องมีเสื้อมาให้ตาเห็น ผัสสะต้องเกิดก่อนความชอบจะตามมาแล้วตามมาด้วยความอยากซึ่งมนุษย์ทุกคนมีหมด จะเป็นชนชาติไหนก็ตามฝรั่งก็มีความอยากฝรั่งก็มีความพอใจและธรรมชาติจะไหลไปตามอาการนี้ ซึ่งสามารถตรวจได้ นั้นเมื่อเราเข้าไปตรวจธรรมะที่พระองค์บอกเนี่ยมันก็จะเห็นความถูกต้อง และธรรมะนี้ 2,000 กว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้ผ่านมา 2,000 กว่าปีมนุษย์ก็ยังมีอาการจิตอย่างนี้ ใครฉลาดในเรื่องอาการจิตของมนุษย์ โยมจะเป็นคนที่เก่งที่สุด โฆษณาก็เก่งที่สุดเพราะโยมจะรู้อาการจิตมนุษย์ว่ามนุษย์ต้องการอะไร โยมอยากชักจูงคนให้ชอบตรงนี้ โยมจะต้องให้เขาได้สัมผัสทางอะไรทางตา ทางหู ทางจมูกให้เกิดสัมผัสที่ดีมากที่สุด ใครสามารถทำชิ้นงานให้เกิดสัมผัสได้ทุกอายตนะครบได้เนี่ย ให้เกิดจินตนาการทางใจขึ้นมา ให้เกิดสัมผัสทางกายขึ้นมา อันเป็นสัมผัสที่น่าพอใจเป็นอัสสาทะเป็นรสอร่อยของสัมผัส สินค้านั้นก็จะเป็นสุดยอดของสินค้าที่คนจะต้องชอบ นั้นมันเป็นอาการจิตของมนุษย์ใครฉลาดในกระบวนการจิตของมนุษย์นะพระเจ้าบอกพระองค์เนี่ยฉลาดที่สุด และไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียวพรหมเทวดาสัตว์อาการจิตจะเหมือนกันทั้งหมด ถามว่าสัตว์มีความโลภโกรธหลงไหมมีทะเลาะกันไหมมีกลัวตายไหมกลัว เหมือนกัน จิตคนเราจิตเทวดาจิตพรหมจิตคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ลักษณะเหมือนกันหมดเลยกิเลสเหมือนกัน มากน้อยต่างกันแค่นั้นอยู่ที่การฝึกฝนตนเอง นั้นพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับบอกวิธีในการฝึกฝน สร้างศักยภาพความเป็นมนุษย์ให้สู่จุดสูงที่สุด สูงที่สุดก็คือไม่ต้องตายต่อไป นั้นคำสอนพระศาสดาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การพ้นจากความตายว่าทำยังไงจะไม่ต้องตายต่อไป ระหว่างหนทางที่เดินเข้าสู่ความไม่ตายนั้นเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ทางโลกอีกมากมาย นั้นหนทางที่เข้าสู่ความไม่ตายคือรักษาศีลกายดีวาจาดี ทำสมาธิให้จิตดีตั้งมั่นมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยง จิตของคนที่มาฝึกอย่างนี้ก็จะมีความสงบมีความตั้งมั่นมีความเยือกเย็นมีความสุขุมรอบคอบ เห็นความเป็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยงของโลก มุมมองจะกว้างจะละเอียด การคิดงานภายใต้จิตสงบกับภายใต้จิตฟุ้งซ่านคนละเรื่องกันเลย ถ้าโยมคิดเรื่องงานภายใต้จิตที่กำลังฟุ้งซ่านเนี่ยโยมคิดไม่ออก แล้วก็ความคิดไม่ไปในทางกุศลด้วย แต่ถ้าจิตสงบพื้นฐานมาจากความสงบแล้วโยมน้อมไปพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะทะลุปรุโปร่งไปแล้วก็การแก้ไขปัญหางานนั้นก็จะเป็นไปในทางกุศล นั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไปได้หลายแบบนะ แก้ไขปัญหาแล้วเกิดการเบียดเบียนหรือแก้ไขปัญหาแล้วไม่เกิดการเบียดเบียน พระเจ้าบอกการแก้ปัญหาใดก็ตาม อกุศลต้องเสื่อมกุศลต้องเกิดไม่ใช่แก้ปัญหาไปแล้วอกุศลเจริญกุศลเสื่อมบอกว่าการแก้ปัญหานั้นไม่ดี นั้นหลักการที่จะคิดพูดทำก็คือ1อย่าเบียดเบียนตนเอง2อย่าเบียดเบียนผู้อื่น3เป็นประโยชน์ตนและ4เป็นประโยชน์ผู้อื่น นั้นถ้าใครคิดการแก้ปัญหาโดยให้4เหตุผลนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้นั่นคือสุดยอดของการแก้ปัญหา และจะไม่มีใครสามารถตำหนิการแก้ปัญหาของโยมได้ นั้นทุกคนในที่ประชุมเสนอมาทั้งนั้นนะผมอยากจะแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ ทุกคนต้องหามุมมองหนึ่ง คุณและโทษมีอะไรบ้าง ทุกวิธีมีคุณมีโทษทั้งนั้น พระเจ้าบอกในโลกนี้มันมีอัสสาทะคือรสอร่อยและมันมีอาทีนวะคือโทษ ไม่มีอะไรที่มีคุณอย่างเดียวมีโทษอย่างเดียว แต่มันต้องชั่งน้ำหนักว่าอันไหนมากอันไหนน้อย วิธีการนี้คุณประโยชน์มีมากแค่ไหนโทษมีไหม วิธีนี้คุณประโยชน์อันไหนมากมีโทษแค่ไหนเอามาชั่งน้ำหนักกัน งั้นเราเลือกเดินวิธีนี้ทุกคนจะรู้ไปพร้อมๆกันขณะที่ทำเนี่ยรู้ทุกคนรู้ว่าผลเสียตรงนี้จะมีแต่พอรับได้ ผลดีตรงนี้มากกว่า เอาตรงนี้ทำไป จะไม่มาปกปิดความไม่ดีเอาไว้เปิดเผยทุกคนจะรู้ แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำแล้วมันราบรื่นราบเรียบไปหมด เราต้องมีผลกระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ผลกระทบอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ และทุกคนทั้งองค์กรก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกัน อย่างนี้ อันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับ มีประเด็นอื่นไหมเชิญ
จากที่ฟังพระอาจารย์นั่นแสดงว่าเรื่องของจิตอธิษฐานการงานหรือสติเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนการปฏิบัติไปด้วย พอดีจะถามต่อว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องออกจากงานทางโลก ไปเลยอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่จำเป็นเนื่องจากถ้าเราไม่รู้มรรควิธีที่พระศาสดาบัญญัติเอาไว้เนี่ย ก็จะคิดว่าจะต้องออกจากงานทางโลกเพราะเราคิดเกินไป ไม่รอบรู้ในบทบัญญัติพระองค์ พระศาสดาเคยตรัสว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้ เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้เจริญด้วยศรัทธา เจริญด้วยการสั่งสมสุตตะเจริญด้วยศีลเจริญด้วยจาคะเจริญด้วยปัญญาคนคนนี้เนี่ยเอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้ นั้นไม่ใช่ว่าจะต้องออกจากงานอย่างเดียว โสดาบันเนี่ยยังมีครอบครัวก็ได้ สกทาคามีบุคคลก็มีครอบครัวได้ ละสังโยชน์แค่3ประการ นี่คือความรู้พวกนี้เราไม่มีเราไปนั่งจินตนาการเองว่าโอ้โหพระอริยบุคคลคงจะต้องสูงสุดเอื้อมมือสอย แต่ไม่เคยรู้ว่าคุณสมบัติของอริยบุคคลคืออะไร โสดาบันเนี่ยคุณสมบัติคือศีลห้าบริบูรณ์ ถามว่าศีลห้าโยมมีโยมทำงานได้ไหมได้ ทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหมแค่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาใช่ไหมทำได้ อย่างที่สองเนี่ยไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหว ทุกคนมีความเชื่อแต่ความเชื่อไหนถูกต้องอ่ะ คนนี้บอกบูชาไฟแล้วแหมเจริญจังเลย คนนี้บอกเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นนะลัทธิในอินเดียมากมายเป็นพันๆแบบ แต่ผู้เจ้าบอกฝึกกายวาจาจิตตามมรรคมีองค์แปดอันนี้แหละคือความเจริญของชีวิตของโลกของสังคม มันอยู่ที่ภูมิปัญญาใครเนี่ยเข้าไปเห็นความถูกต้องของสัจจะของโลกมากกว่ากัน สัจจะคือความจริงของโลก เหมือนกับว่าถ้าอาตมายกถามว่ากระติกนี้มีไหม ใช่ไหม นั้นถ้าโยมบอกโยมจะว่ามีหรือไม่มี กระติกนี้มี ถ้าอาตมาเอากาลเวลาเข้าไปจับ พันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีกระติกนี้เหลือไหม ไม่เหลือละ ถ้าโยมเคยเห็นกระติกนี้พัง โยมก็บอกว่ากระติกนี้ไม่มี คำพูดโยมอาจจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะปัจจุบันมันยังมี แต่คำพูดว่ามีก็จะถูกในปัจจุบันแต่จะผิดในอนาคต เมื่อเอากาลเวลาเข้าไปจับ เพราะฉะนั้นสัจจะว่ามีกับไม่มีพระเจ้าจึงบอกเป็นสุดโต่งของความเห็นมันไม่ใช่สัจจะไม่ใช่ความจริง แล้วความจริงจะต้องบอกว่ายังไง ก็คือกระติกนี้เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเห็นนะ เนี่ยเอาเรื่องง่ายๆอย่างเนี้ยมุมมองอย่างเนี้ย เนี่ยเป็นมุมมองทางธรรมชาติที่พระเจ้าเนี่ยมองแบบขาด เพราะฉะนั้นคำพูดของพระเจ้าเนี่ยพระองค์จึงเรียกว่ามันเป็นสัจจะมันเป็นความจริงความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามกาลเวลา จะเป็นอีกกี่พันปีก็ตาม อาการจิตมนุษย์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมโยมนั่งสมาธิปุ๊บจิตจะเคลื่อนไปปั๊บเดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเดี๋ยวจะกลับมาลมหายใจจิตจะวนอย่างนี้ 2,000 กว่าปีที่แล้วจิตมนุษย์ก็วนอย่างนี้ 2,000 กว่าปีผ่านมาจิตมนุษย์ก็ยังเหมือนเดิมอย่างนี้ หลักการทำงานของธรรมชาติจิตกับรูปนาม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ธรรมะเนี่ยถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา นั้นหลักคำสอนต่างๆของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ยืนยันว่ามันทั้งหมดเป็นอากาลิโกหมด ระดับความดีต่างๆอย่างศีลห้าเนี่ย พระเจ้าก็บัญญัติมาตามความจริงว่าท่านเห็นแล้วถ้าคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราเนี่ย ทำมากเป็นปกติทำเป็นปกติทุกวันสม่ำเสมอ พระองค์บอกว่าคติเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีญาณอย่างรู้เป็นสัพพัญญูท่านก็เห็นท่านก็บัญญัติเอาไว้บัญญัติบัญญัติบัญญัติ วิบากอย่างเบาของผู้ทำปาณาติบาตคืออะไรท่านบอกอายุสั้น ของผู้อทินนาทานคืออะไรโภคะเสื่อม โยมขโมยเรื่อยๆเนี่ยขโมยขโมยของขโมยเรื่อยๆโภคะโยมได้มาเดี๋ยวก็เสื่อมไปเสื่อมไป มีอยู่คนผู้ใหญ่บ้านแถวแถวที่ตำบลที่วัดตั้งอยู่ก็ลักษณะอย่างเนี้ยปรากฏว่าเมื่อทำอทินนาทานเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยว ใช้ชีวิตอยู่รถชนอีกแล้วเดี๋ยวลูกไปทำตรงโน้นเดี๋ยวนี่ป่วยเดี๋ยวมันมีช่องทางให้เสียเงินไปตลอดสรุปแล้วจนเหมือนเดิม มันมีช่องทางให้ทรัพย์หมดไป ซึ่งโยมไม่รู้อนาคตว่าทรัพย์จะหมดไปเพราะอะไร ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ถ้าเราทำความสงบในระดับจตุตฌานคือฌานที่สี่ซึ่งพระเจ้าจะอธิบายไว้หมดว่าจะทำอย่างไรและผลจะเป็นอย่างไรนะ แต่อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยหรือการกำหนดรู้จิตคนอื่นว่าคนนี้กำลังคิดอะไรปรุงแต่งอะไร ไม่ได้เป็นตัวช่วยให้พ้นจากแก่เจ็บตาย คนที่ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ดูจิตคนโน้นคนนี้ได้ก็ยังแก่เจ็บตายอยู่ดี และตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย พระเจ้าจึงไม่ได้สรรเสริญความรู้พวกนี้ ยังจัดเป็นความรู้ในโลกที่ยังไม่พ้นจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตาย แต่พระศาสดามาสอนธรรมะที่หลุดจากความตาย อิทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นจากความตายได้เทวดาพรหมมีอิทธิปาฏิหาริย์ทำไมต้องมานั่งฟังธรรมะพระพุทธเจ้า ก็เพื่อว่าต้องการที่จะไม่ตาย เพราะพรหมเทวดาตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นั้นพระเจ้าเนี่ยแจกแจงระบบชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ใช่ให้โยมเข้าไปอ้อนวอนขอโน่นขอนี่ หรือบอกเปรตวิสัยมีสัตว์นรกมีไปกลัวผีไม่ใช่ ให้รู้ว่าระบบชีวิตต่างๆเนี่ยเดินไปสู่ความตายทั้งสิ้นแก่เจ็บตายหมด ทำยังไงจะออกจากความตายได้ มนุษย์ก็เดินไปสู่ความตายไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้เราจะตายพรุ่งนี้เราจะตาย ใช่ไหม และถ้าจะตายทำอย่างไรจะวางจิตอย่างไร พระเจ้าบอกว่า ให้เธอมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ รอคอยการตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย งั้นถ้าเราใกล้จะเสียชีวิตปั๊บเนี่ยพยายามเอาจิตอยู่กับกายเข้าไว้พอแล้วทำแค่นี้ ตื่นเต้นมาดึงจิตอยู่กับกายตกใจมาดึงจิตอยู่กับกายเข้าไว้ จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง สมัยจบเรียนจบมาเดินแถวไปรับปริญญา ทุกคนก็ตื่นเต้นหมดขนาดฝึกซ้อมมาแล้ว 2-3 เดือน พอวันจริงก็ไม่วายตื่นเต้น เอ๊ะเราเป็นคนเดียวเปล่า จับมือเพื่อนข้างโหมือเย็นเจี๊ยบเลยเพื่อน ทุกคนมือเย็น เฉียบกันหมดเลย กลัวเดินผิดเพราะผิดทีก็ระเนระนาดเลยผิดกันทั่วไปหมดเลย นั้นทำยังไง เราก็กลับมารู้ลมหายใจเข้าออกระหว่างเดินแถวเราก็เจริญอานาปานสติดึงจิตรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกสักพักมือเราอุ่นละ หัวใจเต้นปกติ จับมือเพื่อนมือยังเย็นอยู่เลย มันไม่มีวิธีแก้ทุกข์เห็นนะ แต่คนที่รู้ธรรมะพระเจ้าจะมีวิธีแก้ทุกข์ เครียดมาอารมณ์ขุ่นมัว ฟุ้งซ่านใจหดหู่แก้ได้ อานาปานสติ แก้อกุศลวิตกได้ทุกเรื่อง โยมมาทำงานจิตใจขุ่นมัวงานก็ไม่ดีละ เดี๋ยวก็ทะเลาะกับเพื่อน เดี๋ยวก็ทะเลาะกับนายทะเลาะกับลูกน้อง มันไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะมันไม่รู้จักทิ้งอารมณ์ไง ไม่รู้จักการละนันทิ นั้นธรรมะเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อองค์กร แต่เราไม่รู้จักใช้เพราะไม่ได้เข้าไปศึกษา และไม่ได้นำมาใคร่ครวญพิจารณา นั้นพระศาสดาเนี่ยสอนง่ายๆให้ละนันทิคือละความเพลิน ละความเพลินเรื่อยๆ โยมทะเลาะกับครอบครัวมาเช้ามาทำงานโยนทิ้งปัจจุบันนี้ ทำงานก็ตั้งใจทำงานให้ดี หรือมีปัญหากับนายที่ทำงานกลับไปที่บ้าน ก็ไม่เอาปัญหาไปโยนที่บ้านไอ้ลูกก็ไม่รู้เมียก็ไม่รู้มาป่วนเพราะเราอีกใช่ไหมมานั่งทะเลาะกันในครอบครัวอีกก็เพราะไอ้เรื่องงานไม่รู้จักทิ้งอารมณ์ไง นะเก็บอารมณ์ไว้ เรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ไม่ยอมละนันทิ นันทิแปลว่าความเพลินพระศาสดาให้ละนันทิ พระองค์บอกว่านันทิขยาราคะคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะคือความพอใจ ราคะขยานันทิคโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วได้ดี นั้นมรรควิธีเนี่ยแค่ละความเพลินเนี่ยแก้กิเลสแบบหยาบๆได้ทุกเรื่องจนกระทั่งจิตหลุดพ้นเลย เป็นมรรควิธีเดียวที่ไม่ต้องเปลี่ยนวิธีอะไรอีกเลยคอยละความเพลินไปเรื่อยๆละความเพลินละความเพลิน ขณะที่ละความเพลินจิตโยมจะกลับมาอยู่ปัจจุบันทันที โยมทำงานอะไรก็คือตั้งใจทำงาน ปัญหาอะไรอดีตอนาคตทิ้งไปก่อน ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดตอนนี้ คนคนนั้นก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุดณเวลานั้นใช่ไหม แค่นั้นเองเรื่องง่ายๆ เรื่องจิตนี่สำคัญที่สุด ถ้าทางทหารเขาจะเรียกว่าอำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตน อำนาจกำลังรบที่มีตัวตนเนี่ยกำลังพลเนี่ยคนปืนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย แต่อำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตนที่ทำให้กำลังเนี่ยมันหมดสภาพไปเลย จดหมายจากทางบ้าน อย่างเงี้ยขวัญกำลังใจ ทุกเรื่อง พวกเนี้ยถูกนายด่า หมดแรงรบเลยนะ มันเครียดจิตใจเรื่องของจิตใจ เพราะนั้นแม้แต่ในยุทธศาสตร์ในการรบเขายังต้องคำนึงตรงนี้ไอ้จดหมายจากแนวหลังนะต้องถึง เพราะนั้นกำลังพลจะมีกำลังใจ ไม่งั้นก็หมดแรง มีปืนแต่ไม่มีแรงยิงคิดมากเครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้ รบก็แพ้ ใจมันไม่ฮึกเหิม นั้นเหมือนกันการทำงานทุกเรื่องอยู่ ธรรมะเป็นยาที่จะช่วยได้ ช่วยให้จิตใจสบายดับทุกข์ได้อะโยมพอดับทุกข์ได้ปุ๊บจิตมีความสุขโยมทำอะไรก็มีความสุขทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุข พระเจ้าจะเรียกว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำนั่นคือความสามัคคีของคนในองค์กรซึ่งมันหาได้ยาก แต่ถ้าองค์กรใดมีองค์กรนั้นจะเจริญที่สุด เป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม พระเจ้าชาติศัตรูจะไปตีแคว้นวัชชี ส่งพราหมณ์คนหนึ่งมาถามพระเจ้าว่าถ้าจะไปตีแคว้นวัชชีจะตีแตกไหม พระเจ้าไม่ตอบพระเจ้าไปถามพระอานนท์ว่าอานนท์เจ้าวัชชีเนี่ยยังมีวัชชีธรรม7ประการอยู่ไหม พระอานนท์บอกว่ามี ถ้าเจ้าวัชชีมีวัชชีธรรม7ประการไม่มีประเทศไหนตีเมืองวัชชีแตกได้ ตัววัชชีธรรม7ประการเช่นมันประชุมกันเนืองนิดประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่เขาหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น โยมต้องมีการประชุมกันเนืองนิดประชุมกันให้มากพอเห็นนะ เมื่อมีกิจแล้วให้เริ่มทำพร้อมกันเลิกทำพร้อมกัน เคารพในผู้อาวุโสใครที่เขาเข้ามาก่อนเขามีวุฒิภาวะแก่กว่าให้มีความเคารพเขา ไม่บัญญัติอะไรเพิ่ม ระเบียบบริษัทเป็นยังไงเดินตาม ไม่ไปขัดแย้งไม่ไปต่อต้านอะไร นั้นกฎ7ประการเนี่ยที่พระเจ้าบอกธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม ถ้าองค์กรไหนมีองค์กรนั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียว กราฟขึ้นอย่างเดียวกราฟไม่มีลง นั้นใครเป็นผู้นำหน่วยใครเป็นผู้บริหารหน่วย ลองหยิบธรรมะพระศาสดาไปใช้ เอาไปจับในองค์กร รับรองว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมแน่นอน มีประเด็นอื่นไหม
มีเขียนว่าขอให้ช่วยแนะนำว่าเวลานั่งสมาธิแล้วง่วงนอนนะจะต้องปฏิบัติอย่างไร ง่วงนอนครับ
อ๋อ ถ้าง่วงนอนโยมลองฝืนสักครั้งสองครั้งก่อนก็ได้ จะได้รู้วิธีแก้ พระโมคคัลลานะเนี่ย อัครสาวกเบื้องซ้ายก่อนจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็นั่งโงกง่วงจะหลับไม่หลับนะ พระเจ้าเห็นพระโมคคัลลานะง่วงเนี่ยหายตัวมาปรากฏต่อหน้าพระโมคคัลลานะถามโมคคัลลานะง่วงเหรอบอกง่วงพระเจ้าค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกวิธีแก้ง่วง เช่นน้ำลูบหน้า มองดูดาวมองแสงสว่างสาธยายธรรม ไปเดินจงกรม หรือว่าสุดท้ายแก้ทุกข้อแล้วไม่ได้ก็คือโมคคัลลานะไปนอนซะ นะวิธีสุดท้ายวิธีที่8 จะบอก8วิธีเพราะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิเราง่วงลองฝืนก่อน สักครั้งสองครั้ง ถ้าโยมฝืนได้เนี่ยตั้งจิตได้อยู่กับลมหายใจ จิตมันสงบขึ้นมาปั๊บเนี่ยความง่วงมันปุ๊บหายไปเลย โยมจะรู้เทคนิคในการพลิกจิตพลิกมุมที่จะไม่ให้เกิดความง่วงที่จะทำให้ความง่วงดับไป และถ้าโยมทำชำนาญแล้วนะไอ้ความง่วงเนี่ยไร้สาระไปเลยง่ายมากดับง่ายมาก แค่เราวางจิตให้ถูกต้องปั๊บเนี่ย เพราะความง่วงก็เป็นอารมณ์อันหนึ่งซึ่งมีการเกิดขึ้นและการดับไปเป็นธรรมดา โยมลองดูนะขับรถไปเนี่ยง่วงๆนะ ถ้ารถไปชนนะปึ้งเนี่ยตาสว่างเลยความง่วงหายไปไหน อาตมาเนี่ยก่อนบวชเนี่ยเคยขับรถไปเส้นนครนายก เสร็จแล้วก็หลับ หลับปุ๊บตื่นขึ้นมาอุ้ยไปขับอยู่เลนขวา แหมดีไม่มีรถสวนเอาใหม่ หักกลับมา ก็เปิดวิทยุสะดังเลยนะพยายามจะไม่ให้ง่วงถนนก็ไม่ได้เรียบนะกูกะกุ้งกังกุ้งกังหลับอีกรอบหนึ่ง